ไงไม่ได้งบประมาณยังไม่ได้ปีแล้วสิ
พูดอะไร
ร้อนต้องขี่มอเตอร์ไซค์ร้อนก็ไปกินน้ำปั่นบ้านแม่เดี๋ยวแม่ทำให้กิน
ไม่ได้ปีแล้วน้องไม่ทำให้กิน
ให้กินฟรีแล้วไม่ให้กินฟรี
ก็มือนี่ละ ไปแวะตรง เออก็มือนี่ละ สองมือ สองมือ
พี่นีก็ไปไหมพี่นีไม่ได้ไป
เดี๋ยวทั้งท้ายไปเสื้อถังน้ำแข็งเลย
นี่เอาถังน้ำแข็งมาขึ้นก้อนเลย เดี๋ยวนั้นก็นี่เอาไว้เจนี่
อันนี้ก็หน่อไม้
อยากปัก
มีได้อ่านถุงห้อง ไป แต่ยังไปขั้นเลย
น้ำแข็ง
ปลาดงกี่เดือนแล้ว
ตั้งแต่เดือนมกรา
มกราเดี๋ยวนี้มันเดือนอะไร
จักแล้ว จักเดือนแล้ว มาให้เขาเอาขึ้นสักก่อน
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
7 เดือนแล้ว
7 เดือนแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ไปจำปาดงนะคะ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตามไป
น้องพลอย เอากระตาแม่พี
ฟังเงี้ยเลยได้
น้องพลอยล่ะไปไหม
ลองทำโจ้เตาแก๊สนะ
เหลือเหรอ เดี๋ยวไปสั่งน้ำปั่นแม่อาชีพนะคะ
ว้าย
กาแฟ
ไม้ก็เยอะแยะ
กาแฟ แก้ว หน่อไม้ก็เยอะแยะ
โอ้ทั้งสาลีหน่อไม้
เออการสองขวด
ของ
ยากเลยนะ
ยากแล้วตอนไม่เราไปแล้วนี่ไปนี่แล้วมันเราเฮ้ย
ดูเถอะเนาะจะคือเสียบจะคือพะเหลือ
ถือเสียงถือเสียง
ไปเลยน่ะ
จะโถไม่โถ
เอา
พลวะ
จุดารู้จัก
จำ
เห็นกันอยู่ลานลาน
ตั้งได้เหรอ
เดี๋ยวนี่มันคืออะ
มันเป็นอย่าง
รถเยี่ยม
เอาไปฝั่งมาน้อยแล้ว
โอ้
อย่าไปคุยอย่าไปคุยมาไปเลย
เป็นร้านแล้วนะ
ตรงนั้นซื้อไว้
สุดท้ายไม่ได้สุดท้ายอยู่ขายของก็เดี๋ยวเห็นเราแต่งตัวแล้วก็ไปจะหื่นแล้วเนาะแล้วลูกค้าก็มาคนนั้นก็มาคนนี้ก็มา
ไม่เห็นเราไปแล้วฟ้าวแล้วบอกมาแล้วลูกค้า
กาแฟให้คนขับในหนึ่งแก้ว
มีอันเขาบอกอันกาแฟก็ฝนมันพวกไม่เคยกินไปช่วงมันไม่ได้นอน
แล้ว
ต้องมัน
หลงปู
จะร้องปูค่อยไป
จะลองเอาเข้าไปอีก
เออไปแล้วเพิ่นให้เมียกระโดด
ไปอยู่ไหน
สีเขียวเลย
เออไม่ได้เอาแล้วเฉียวเชียว
เราสีเขียวเด้อ
จักมาหาเขาล่ำคิวนิวซับมันไม่ได้ล่ำน้ำเขาเลย
เขาทำเขียวได้ขาวเด้อ
ไอ้เจอไปอยู่ที่ดำ
ค่อยเรียกพอทั้งเขียวทั้งขาว
มันก็หุบไปแล้วนะ มาล่ำอื่น
เออเวลาเราอยู่กระเป๋าแล้วนั่นก็จักเราเราก็ไฟ
หน่อยได้แล้วชุดลำหน่อย
พอละเปล่าไว้ไม่ได้
เขียวก็ขาว
เขาได้หลายสุดบ่เขาไปล่ำเขากัน
สามชุด
สีเขียวนะ
ทอดแต่สีเขียวนะ
ทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ
ก็อย่าดอกมันเป็นมุ้งน้ำมันไม่ได้หรอก
หน่อยมัน
คนละไซส์
แนวอีหน่อยแนวตู่นี่นะนุ่งได้ของอีป่านนะนุ่งได้
หาชิ้นน่ะมันไม่ได้หาเอาชิ้น
ปลาแล้วกันนะเสื้ออันสีเหลืองไปได้เจ้าจ้อยได้บัดนี้
มือวานแล้วผันยาไปหาต้นไม้ขายมันยังไม่ได้เอาน้ำแข็งลงเสียของ
กัน
เขาไปกินแล้วแต่หนู
ขาวปลามีออเดอร์ก็
เอาคืนกัน
เลย รับเรียบร้อยส่งทั่วไทย
เอามาใส่
โทรบอกมันเอาลง
เออเดี๋ยวโทรเขามาเทเลยอย่างนี้มันบอลแต่เอาเงินให้แม่แต่ไว้
อยากจะอยู่นานอยู่แต่ก็ไปดูก่อน
เอาเงิน
ก่อนได้เนาะ บางทีติดใจ
ว่าติดใจแล้วเหมือนครั้งที่แล้วไม่มาเลย
บางทีติดใจก็ไม่มาก็เป็นได้ไม่เจอใจง่าย ไม่ใช่ว่าจะไปแบบ หน่อไม้ก็เดี๋ยวก็มีลูกหลาน
ทำไมเราเปิดไปใส่ดู
อย่ากัดกันไปนะคะ เราก็พร้อมเดินทางนะคะทุกคน อย่างน้อยก็อย่าลืมสายชาร์จกันแล้วกัน ว่าแบตหมดก็อย่างน้อยก็ได้เติมไฟ นะคะเราก็เริ่มเดินทางกันไป อ้วนขึ้นกับพี่แอนไหม ท่านไปขึ้นกับแอนบ่ แม่เตยจะขึ้นคันนี้บ่หรือยังไง หรือว่าให้อ้วนขึ้น
มันไม่พอกันนั่งหรอ
มัน หรือว่าโอ้หรือขึ้นเอาแอนบ่
นี่ทำไมไปหลายสายเลย
ฮะ หาสาเห็นจังอะ
เดวายมาเลย
โอเค หวายมาแล้วนะทุกคน นี่นะแล้วก็เตรียมนะคะ เราก็จะเตรียมนะ สั่งกับข้าวนะเข้าไปนะคะ เตรียมทำนะถวายพระพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะสั่งหวายไปที่กกอกนะคะ เพราะว่าหวายของเรานี่มันจะสดนะคะ มันจะสดมาก แล้วก็ได้อุดหนุนชาวบ้านนะคะ ด้วยนะทุกคนก็เป็นหวายจากสวนนะคะ
สวยงามมากเลย
ใช่หวายจากสวนเลย นะคะวันนี้เราก็ร่วมเดินทางกันหลายคนนะคะ ก็มี พี่เจ้ยด้วยนะคะ ไป สมทบด้วยนะคะ วันนี้ไปช่วยงานกันนะคะ เอาหมดแล้ววะ โอเคไป ได้ มันตกแล้วค่อยเอาเข้า มันตกก่อน โอเคไปกันนะคะ ก็ยายแตงโมนะคะ ก็จะไปช่วยงานนะคะ ส่วนหมูอ้วนก็ขึ้นฮอดร้านนะ อยากจะไป ก็พอดีได้อ่ะเข้าไปอ้วน เราอยู่กลางเราน่ะ ตัวเล็ก ไป ปกติเราก็จะไปกับ แก้นะทุกคนกับแก้กับแก้นะแต่วันนี้กับแก้ไม่ว่างนะทุกคนแต่นั้นอ้อไม่ว่างก็เลย ไปกับ หนุ่มอุบลนะทุกคน <laughs> ไปกับหนุ่มอุบลนะคะ วันนี้โชเฟอร์หนุ่มของเรานะคะ สั่งตรงมาจากอุบลโดยเฉพาะนะทุกคน
ลืมอะไรไหมมีใครลืมอะไรไหม
น่าจะไม่ลืมใช่ไหมอ้วน
ไม่ลืมไม่ลืม
โอเคนะคะเราก็เดินทางไปกันนะทุกคน นี่เราก็เตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่า ทางย่าอาชีนะคะป้าที่บ้านก็เห็นว่ารับออเดอร์ ข้าวกล่องนะ200กล่องนะคะ แต่ส่วนเราก็คือจะไปทำหน้าที่คือทำกับข้าวถวายพระ
ไปเตรียมเนาะ
ใช่เราก็ไปทำส่วนนี้นะคะ คือมันจะได้ไม่วุ่นนะ
ใช่
เราก็รับผิดชอบส่วนนี้ไปเพราะว่าป้าสวนผักมอบหมายมาให้เราแล้วนะคะทุกคนเนาะก็เดินทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน